ผลกระทบจากสามน้ำด้วยกันนะครับก็คือน้ำเหนือปริมาณฝนและก็เรื่องของน้ำทะเลหนุนในช่วงของสัปดาห์หน้าหลายภาคหลายจังหวัดยังจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามผลกระทบต่อไม่รวมกับอิทธิพลของพายุที่อาจจะเคลื่อนเข้ามาและอาจจะส่งผลกับประเทศไทยในช่วงเวลานี้นะครับดังนั้นในช่วงเวลานี้เราจะไปประเมินและก็วิเคราะห์สถานการณ์กันก่อนล่วงหน้าเพื่อที่จะได้มีการเตรียมก่อนเตรียมการในการบรรเทาแล้วก็ลดผลกระทบความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ได้อีกนะครับเราจะไปฟังมุมมองการวิเคราะห์นะครับจากอาจารย์เสรีศุภราทิตย์ประธานกรรมการบริหาร
ค่ะ
Futuretales Labs แล้วก็เป็นรองประธานมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติจะคุยกับเราในช่วงค่ำนี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์เสรีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณเจตคุณชนทิชาท่านผู้ชมที่เคารพครับ
วันนี้คงจะต้องมาถามอาจารย์เสรีอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในช่วงสัปดาห์หน้าเลยฮะเอาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงตลอดช่วงสัปดาห์หน้ามีพื้นที่ไหนที่ยังจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังพื้นที่ไหนที่มีความเสี่ยงที่จะเจอน้ำท่วมได้อีกบ้างฮะ
ครับ ครับ ครับเอ่อความจริงเอ่อ อย่างที่คุณเจตคุณชนทิชาได้ได้บอกนะครับคือน้ำทะเลเนี่ยเขาจะหนุนสูงวันที่สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับคือจะสูงกว่าปัจจุบันอีกสี่ประมาณสี่สิบเซนนะ นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ชาวบ้านที่อยู่นอกคันนะริมคันก็ต้องประเมินตนเองว่าตอนเนี้ยท่านอยู่น้ำอยู่ที่ระดับไหนนะสุดนะมันจะขึ้นจากระดับเดิมอีกประมาณสี่สิบเซน
ครับ ฮะ
นะครับก็เท่ากับว่าก็ต้องยกของให้ให้สูงขึ้นไปอย่างต่ำก็ห้าสิบเซนนะครับ
ครับ
นะเป็นประเด็นแรกนะครับผู้ที่อยู่แถวริมน้ำทั้งหลาย อันนี้แน่นอนว่า ทางตอนเหนือฝั่งภาคเหนือเองเนี่ยน้ำที่ผ่านลำพูนมา มันก็ยังคงมีอยู่นะครับน้ำก็ท่วมหลากมาตามบริเวณน้ำปิงอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติที่น้ำจากเชียงใหม่นะครับก็คงยังคงมีอยู่นะครับ ส่วนภาคใต้เองผมคิดว่าตอนนี้จับตานะครับล่าสุดเนี่ยเราอัปเดตสถานการณ์ภาคใต้แล้วพบว่า ฝน จะตกยาวนะครับก็คือพฤศจิกายนเนี่ยแน่นอนนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีท่วมแล้วนะครับที่เบตุงที่พระแสงสุราษฎร์เองเนี่ยก็ต้องติดตามสถานการณ์แล้วเขาจะตกยาวคือธันวาก็ตกหนักอีก
ครับ
มกราก็ตกหนักอีก นะครับเพราะฉะนั้นภาคใต้ต้องระวังสูงสุดจากนี้ต่อไป
ครับ ครับ
นะครับ
ฮะ งั้นงั้นขออนุญาตไล่เลียงไปทีละจุดนะฮะอาจารย์เสรีฮะ
ครับครับครับ
คือเอาเอาเรื่องของน้ำทะเลหนุนสูงก่อนนะครับอาจารย์บอกว่าวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะฮะ
สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับ
สิบสิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นคือมันจะกระทบกับพื้นที่ไหนบ้างฮะที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำที่พอระดับน้ำสูงขึ้นมาประมาณสักสี่สิบเซนติเมตรแล้วมันจะทำให้เกิดน้ำท่วมเข้าไปได้บ้างฮะอาจารย์
ใช่ครับก็คงจะเป็นนนทบุรีกรุงเทพมหานครปทุมธานี สมุทรสาคร สมุทรปราการ พื้นที่เหล่านี้แน่นอนว่า
ครับ
เราเคยโดยเฉพาะ ถนนพระรามสองเนี่ยนะครับผมก็ได้ประสานไปทางท่านนายกอบจว่า
ฮะ
มันจะสูงขึ้นมาอีกประมาณสี่สิบเซน
ครับ
ถึงห้าเซนนะเพราะ
โอ้
ปกติระดับน้ำท่าจีนเนี่ยจะสูงกว่าระดับเจ้าพระยา
ฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็กังวลว่าควรจะแจ้งประชาชนที่เขาวางแผนจะเดินทางไปชะอำหัวหินเนี่ย
ฮะฮะ
นะครับก็ต้องหลีกเลี่ยงหน่อยนึงนะครับในนั้นตรงนี้ก็ประเมินสถานการณ์นะเราพบว่ามีบางส่วนที่อาจจะน้ำจะท่วมท่านก็ต้องเตรียมตัวซึ่งขณะนี้ท่านนายกเองก็รีบไปขุดระบายคลองต่างๆเนี่ยเพื่อช่วยละนะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เป็นภัยคุกคามหรือความเสี่ยงคือเรื่องฝน
ครับ อืมฮะ
ค่ะ
นะสิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดถ้ามีฝนตกมามันก็เพิ่มระดับความรุนแรงให้ได้
โอ
นะครั้บวันนี้นี้ก็ต้องติดตามว่าว่าฝนจะมาอย่างไงซึ่งคราวนี้เรายังไม่หมดฤดูฝนนะครับในภาคกลาง
ค่ะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นประมาณวันสิ้นเดือนเนี้ยนะเราจึงจะเบาใจได้
อืม
นั่นหมายถึงว่าเราจะมีเวลาเหลืออีกประมาณสักสิบกว่าวันถูกไหมครับ
อืม
ค่ะ
ที่จะต้องอาจจะมีพายุเข้าพายุจรเนี่ยมันยังเป็นช่วงเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับผม
คืออย่างเรื่องของสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงอะค่ะอาจารย์ถ้าเกิดเป็นช่วง สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ที่อาจารย์บอกว่าอาจจะต้องเฝ้าระวังกันใช่ไหมคะแต่ถ้าไม่มีน้ำฝนตกลงมาไม่ได้มีฝนตกลงมามากอะค่ะมีแต่เรื่องของสถานการณ์น้ำทะเลหนุนที่อาจจะสูงขึ้นมาได้ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรตรงนี้ค่ะถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มนะคะชาวบ้านที่อยู่นอกคันกั้นน้ำเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบประมาณกี่วันเหรอคะหรือว่าถ้าน้ำทะเลกลับไปเป็นปกติแล้วก็คือจบสถานการณ์น้ำแล้วแบบนี้ค่ะ
ครับถูกต้องครับคือพอหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับน้ำทะเลก็จะลงไป
ค่ะ ค่ะ
นะไปจะลงไปจากวันที่ยี่สิบไปอีกสี่สิบเซนความหมายคือปกติเหมือนตอนนี้
ค่ะ
อาฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าบางที่เขาท่วมอยู่
ฮะ ครับ
อืม
หลังจากยี่สิบเขาก็ยังท่วมอยู่
อา
ใช่ไหมฮะถ้าตอนนี้เขาท่วมนะครับ
อาฮะ
เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นอย่างนี้ไปเดือนพฤศจิกาแน่นอนน้ำทะเลก็หนุนสูงอีก
ค่ะ
ครับ
ครับแต่มันโชคดีที่ว่าน้ำเหนือเบาเบาเบาลงไป
อา ฮะ
แล้วก็ฝนจะไม่เติมแล้วพฤศจิกาก็จะความรุนแรงก็จะลดลงไปตามลำดับ
ครับ ครับฮะ
นะ ส่วนฝนจะมาเติมขนาดไหนเนี่ยเราต้องติดตามสถานการณ์นิดนึงนะครับว่า
อืม
อีกประมาณสักสัปดาห์นึงเนี่ยนะครับจะดูว่าคือมันมีแนวโน้มว่าพายุเนี่ยสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่
อืม
อาจจะก่อตัว
ครับ
นะครับเราใช้คำว่าอาจจะเพราะฉะนั้นเราต้องติดตามตรงนี้นะครับ
เราเห็นร่องรอยของพายุบ้างหรือยังฮะ
ครับผม
พออาจารย์พูดแบบนี้ฮะ เราเห็นจากเรดาร์บ้างหรือยังฮะ
ยังครับยังไม่เห็นแต่เรารู้ว่าเขาประเมินมาแล้วว่าประมาณโอกาสประมาณ
ยังไม่เห็นใช่ไหมฮะ อ่า
ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เขาบอกอย่างนั้น
ครับ ครับ
นะครับ
ก็หวังว่าว่าจะไม่มีนะฮะอาจารย์
ครับผม
แต่ว่าเอาเบื้องต้นก่อนตะกี้พออาจารย์พูดถึงถนนพระรามสอง
ถูกต้อง
ผมเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนที่ติดตามแล้วก็ดูข่าวค่ำของเราอยู่เนี่ยไม่สบายใจละ จุดไหนบ้างอาจารย์ฮะ ที่บอกว่าเออน้ำจะท่วมที่ถนนพระรามสองฮะ ตรงบริเวณพื้นที่ไหนบ้างครับ
ครับผมต้องกลับไปดูภาพนิดนึงนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครก่อนข้ามสะพาน พละเอ่อก่อนข้ามเขาเรียกสะพานที่ข้ามแม่น้ำท่าจีนนะ
ฮะฮะ
นะครับ
ครับ
ทีนี้เอ่อแน่นอนว่าประเด็นคือ เราต้องกลับไปดูว่าครั้งก่อนหน้านี้ที่เขาท่วม
อืม
มันก็จะท่วมตรงนั้นก็คือที่เดิม นะครับทีนี้ครั้งก่อนนี้ระดับน้ำทะเลก็ต่ำกว่าวันที่ยี่สิบประมาณห้าสิบเซน
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นน้ำจะหนุนสูงแต่แน่นอนมันเป็นอิทธิพลของฝนตกด้วย
อืม
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็จะเป็นสิ่งที่ พูดง่ายว่า เมื่อเห็นว่าน้ำทะเลจะสูงขึ้นมาอีกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนเนี่ย
ฮะ
ผมก็ร่วมกับอบจครับประเมินละตอนนี้เขากำลังประเมินในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะว่าว่า
ครับครับ
บริเวณตรงไหนที่ที่มันมีความชัดเจน
อ่า
ครับก็ขอให้ติดตามนิดนึงเพราะว่าคราวนี้วันที่สิบสองก็
เออ ฮะฮะใช่
ค่ะ
เท่ากับว่ายังมีเวลาอีก
สัปดาห์หน้า ประมาณสัปดาห์หนึ่ง
หก ครับหกวันนะครับ
ครับ
ครับก็รอทางจังหวัดเขาประกาศหรือทางอบจเขาประกาศนะครับผม
ค่ะคือคือถ้าดูสถานการณ์น้ำเหนือตอนนี้อย่างที่เราทราบกันเนี่ยน้ำเหนือก็เบาบางลงอย่างที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นะคะแต่ว่าในพื้นที่ภาคกลางตอนนี้เนี่ยก็ร่องฝนเลื่อนลงมาใช่ไหมคะแล้วยังมีเรื่องของน้ำทะเลหนุนสูงและพายุที่อาจารย์บอกว่าอาจจะก่อตัวขึ้นได้ที่นี้ก็เป็นกังวลค่ะเพราะว่าถ้าไปดูพายุที่เกิดขึ้นในหลายประเทศในตอนนี้ค่ะคือพอเขาก่อตัวปุ๊บแล้วเนี่ยเขาพัฒนาความรุนแรงค่อนข้างที่จะรวดเร็วอย่างไทยเรานี่มีโอกาสเจอเหมือนในต่างประเทศไหมคะที่เหมือนว่าพอพายุมาปุ๊บก็ก่อตัวแล้วยกระดับแล้วขึ้นฝั่งรวดเร็วกว่าปกติรวดเร็วกว่าเมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่มีเรื่องของภาวะโลกร้อนนะคะ
ครับคือแน่นอนครับว่า ต้นปี ที่ผ่านมาความชื้นเยอะมาก
ค่ะ
ความชื้นตรงนี้แหละมันทำให้พายุก่อตัวแล้วก็พัฒนาตัวเร็ว
ค่ะ
นะยกตัวอย่างพายุซุปเปอร์ยางิเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมเดินทางมาแล้วปั๊บเดียวเป็นซุปเปอร์เลย เห็นไหมตอนนี้เขาก็มีการคาดการณ์นะจากเนี่ยนะพายุที่จะก่อตัวเนี่ยประมาณเจ็ดลูกเนี่ยนะครับ มันจะส่งอิทธิพลกับเราสักกี่ลูกตรงนี้มันยังไม่สามารถจะบอกได้นะครับแต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
ถ้ามันเกิดใกล้ตัว นั่นหมายถึงว่าเรามีความเสี่ยงเพราะว่าอะไรเพราะว่าการพายุเกิดใกล้ตัวเราหมายถึงว่าโอกาสจะม้วนขึ้นบนมันยาก
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์แล้วก็เจ็ดลูกที่เหลือเนี่ย มีการคาดการณ์ว่าจะเป็นไต้ฝุ่นทั้งหมด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ ที่พูดง่ายๆว่าในเมื่อความชื้นเยอะไง มันก็เลยเป็นอาหารเขาเยอะเพราะฉะนั้นที่เหลือ แต่ผมก็เข้าใจว่าโดยส่วนใหญ่พายุจะม้วนขึ้นบนนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
นะครับแต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องติดตามอ่ะถ้ามีบางลูกที่มันเกาะใกล้ตัวขึ้นมาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นความเสี่ยงผมคิดว่าพายุจรเท่านั้นแหละที่จะทำให้เรามีปัญหาได้นะครับ
ครับ ครับเรามีโอกาสจะรู้ล่วงหน้าขนาดไหนฮะเกี่ยวกับเรื่องของพายุจรครับ
ครับ ครับคือผมคิดว่าตอนเนี้ยสมมติเขาคาดการณ์สัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่นะครับประมาณโอกาส
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
เพราะฉะนั้น กลางสัปดาห์ใช่ไหมประมาณวันที่สมมติยี่สี่ยี่ห้าเนี่ยเราก็จะรู้ชัดแล้วว่าจะมีสักลูกหนึ่งไหมที่จะก่อตัวขึ้นมา
อ่า ครับ
นะครับผม
ครับแล้วลานิญาฮะอาจารย์ฮะตอนนี้ไปถึงตรงไหนนะอยู่ในช่วงของขั้นไหนภาวะไหนแล้วครับอาจารย์
คือกำลังกำลังเพิ่มระดับนะฮะเดือนธันวาจะเป็นระดับที่สูงสุดของลานิญา
อ่าฮะ
ครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมภาคใต้ฝนยาว
อ๋อครับครับ
ครับเพราะตรงนี้ตรงนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับภาคใต้นะครับ
ครับอ่า
ครับผม
ทีนี้เราเราต้องเตรียมพร้อมรับมือยังไงกันบ้างคะภาคใต้เพราะว่าคือน้ำก็เยอะอยู่แล้วด้วยแล้วก็มีลานิญาที่อาจจะทำให้สถานการณ์มันค่อนข้างที่จะหนักกว่าปีที่เป็นเอลนีโญแบบนี้ค่ะ
ฮะ
ครับคือภาคใต้เนี่ยนะครับเส้นแม่น้ำสายหลักๆนะครับ ที่ส่วนใหญ่โดนท่วมแล้วก็พูดง่ายๆว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบมาเร็วนะครับก็เช่นกรณี แม่น้ำตาปีนะครับซึ่งตอนนี้ท่วมพระแสงอยู่ก็ไปลงแม่น้ำตาปีหมดครับพอมาลงพระแสงลงแม่น้ำตาปี ก็แน่นอนนะครับเขาก็จะไหลลงไปผ่านพุนพิน นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่านครศรีธรรมราชตอนนี้ขนาดไหนนครศรีธรรมราชเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาเสี่ยงอยู่แล้วเพราะว่ามีเขาหลวงพอตกบนเขาหลวงก็หลากท่วมเมือง
ฮะ อืม ครับ
อ่ะนั่นคือพื้นที่แรกนะครับพื้นที่ที่สองก็คือพื้นที่ที่หาดใหญ่ นะครับหาดใหญ่เคยน้ำท่วมมาสองห้าสี่สาม
อืม
สองห้าห้าสาม
ฮะฮะ
ปีนี้มันเลยเวลาสองห้าหกสามไปแล้วใช่ไหม
โอ้ครับ
คือพูด รอบของเขามันถึงเวลาแล้วแหละ นะครับจริงๆแล้วนะครับแต่แน่นอนนะครับด้วยการ สร้างระบบป้องกันนะฮะคลองรอหนึ่งรอสองรอสามก็ตามนะมันก็ทำให้บรรเทาลงได้
อืม
แต่ว่าเรื่องฝนตกในพื้นที่ยังมีปัญหากับหาดใหญ่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตกมาร้อยมิลลิเมตรร้อยยี่สิบก็มีปัญหาน้ำท่วมรอการระบายแล้วเหมือนกัน นะครับแต่ว่าเราเราคาดการณ์ระยะไกลไม่ได้หรอกน้ำท่วมรอการระบายก็ต้องดูสามวันเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
ครับผม
สิ่งที่เราเห็นชัดเจนแล้วที่อาจารย์เสรีวิเคราะห์ออกมาก็คือภาคใต้ปีนี้ผลกระทบจากลานิญาก็จะทำให้มันมีฝนยาวมากกว่าปีก่อนนะฮะคือไปจนถึงเดือนมกราคมแล้วถ้าไปดูความรุนแรงฮะอาจารย์ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเป็นยังไงฮะมันจะแรงขึ้นด้วยไหมฮะ
ครับ ถูกต้อง แน่นอนครับแรงกว่าปีที่แล้วแน่นอนเพราะว่าปีที่แล้วเป็นปีเอลนีโญ
ฮะ
เพราะฉะนั้นแรงกว่าแน่นอน
ครับครับ
นะครับ แต่ถ้ามันจะแรงจุดไหน
อ่าอ่า
นั่นเอง
อ่า
ครับผม
แต่เท่าที่อาจารย์ดูแผนที่เพราะฉะนั้นผมเราจะถามต่อเลยครับว่ามีจุดไหนที่อาจารย์ห่วงเป็นพิเศษบ้างครับสำหรับในภาคใต้
ครับคือคือตอนนี้เนี่ย ภาพที่เขาออกมาล่าสุดเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ สุราษฎร์ธานีลงไปเลย นะครับแต่โดยส่วนใหญ่จะอยู่ทางฝั่งอ่าวไทย นะครับโดยเฉพาะอยู่ฝั่งอ่าวไทยนะเพราะฉะนั้น
ครับ
แน่นอนเป็นฤดูของเขานะครับอันแรกอันที่สองก็คือว่า ระบบต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะที่นครศรีธรรมราชเนี่ยยังทำไม่เสร็จนะครับเรื่องคลองผันน้ำต่างๆยังทำไม่เสร็จนะครับก็กังวลเรื่องที่นครศรีธรรมราชนะครับส่วนหาดใหญ่อย่างที่ผมบอกนะว่ามันครบรอบมันแล้วนะแต่เพียงแต่ว่าจะมาหรือไม่มาเท่านั้นเอง
ฮะ โอ
นะครับ
้
ถ้ามาก็ต้องเตรียมรับสถานการณ์นั่นเองเพราะฉะนั้นไม่มีใครบอกได้ว่าจะมาในระยะยาวเมื่อไหร่ถูกไหม ดังนั้นถ้าเราเห็นว่ามันมีหย่อมเกิดขึ้นมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่หย่อมมักจะเป็น ภัยคุกคามต่อหาดใหญ่นะครับหย่อมเกิดใกล้ๆเนี่ยทุกครั้งเลยสามวันฝนตกสามร้อยมิลลิเมตรท่วมแล้ว
อืม
ครับผม
ค่ะก็เป็นไปตามธรรมชาติแต่ว่าก็ต้องเตรียมรับมือเพราะว่าปีนี้จะหนักกว่าปีที่แล้วอย่างที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นะคะแต่ทีนี้ค่ะขออนุญาตพาอาจารย์ขึ้นเหนือนะคุณผู้ชมไปเหนือกันอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้มีสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะแล้วก็ที่ลำพูนด้วยคือแม้ว่าการแจ้งเตือนเนี่ยจะเห็นแล้วแหละว่าเริ่มแจ้งเตือนเป็นเฉพาะจุดมากขึ้นแจ้งเตือนให้ขนย้ายหนีกันได้ทันมากขึ้นแต่ว่าสถานการณ์ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่าที่คาดการเอาไว้นะคะตรงนี้เราสามารถที่จะถอดบทเรียนแล้วก็รับมือในครั้งต่อๆไปได้อย่างไรบ้างคะสำหรับที่เชียงใหม่แล้วก็ลำพูนนะคะ
ครับ คือผมคิดว่าอนาคตนะครับเราดูแล้วว่า ฝนจะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับซึ่งเราดูตัวเลขฝนที่ตกนะครับ พบว่าหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรต่อวันเนี่ยนะครับในที่เหตุการณ์ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาที่ตกที่แม่แตง
ค่ะ
มันจะเป็นสองร้อยจะเป็นสองร้อยห้าสิบนะครับซึ่งแน่นอนเราไม่รู้หรอกเขาจะมาเมื่อไหร่แต่
ครับ
มันชี้แล้วว่าจะมาเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของ เชียงใหม่ ต้องกลับมาดูว่าถ้าเข้ามาแล้ว คุณจะเอาน้ำไว้ที่ไหนนะถ้าจะไม่ให้ท่วมแบบนี้อีกอ่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องกำหนดนะคุยกันนะวางแผนร่วมมือกันนะตั้งแต่ต้นน้ำมานะครับว่าถ้ามาแล้วจะเอาน้ำไปกองไว้ตรงไหนและพื้นที่เศรษฐกิจส่วนใดที่จะป้องกัน
อืม
นะการออกแบบ ถนนรอบวงวงแหวนเนี่ยเขามีหลายรอบนะฮะรอบหนึ่งรอบสองรอบสามอย่างเงี้ยนะครับมันมีปัญหาแน่นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ท่วมจุดหนึ่งก็ไม่ท่วมอีกจุดหนึ่งอย่างเงี้ยผมคิดว่า มันต้องออกแบบผังเมืองใหม่ต้องมาลื้อต้องลื้อดูว่ามันควรจะให้มันอยู่ที่ไหน
ฮะฮะ
นะครับ
อ่า
ครับผม
หมายถึงว่าทำทางน้ำให้ไหลระบายลงไปแล้วก็กระทบกับชาวบ้านในพื้นที่น้อยที่สุดแบบนี้นะฮะอาจารย์
ถูกต้องใช่เลยพื้นที่เศรษฐกิจตรงไหนที่ยอมไม่ได้แล้วเสียหายหนักอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า ครับครับ ใน ใน ในระยะสั้นจะทำยังไงครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเผลอแป๊บเดียวเราก็ผ่านไปไม่กี่เดือนก็เข้าสู่ฤดูฝนหน้าแล้วไปถึงปีหน้าแล้วอาจารย์ฮะ ในช่วงเวลาอีกก็เรียกว่าไม่ถึงปีนะครับ เราจะทำวิธีการแบบไหนในแนวทางที่อาจารย์พูดไปเมื่อสักครู่ฮะ
ครับคืออย่างนี้ครับปีหน้าเนี่ยนะครับ ไอ้ลานิญาเนี่ยกลางปีหน้าจะกลับไปเป็นเอลนีโญละ
อ๋อ นะฮะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นปีหน้า
ครับ
เป็นปีที่ดีมากที่เราจะต้องคุยกันเรื่องนี้
ครับครับ
นะครับ คุยกันเสร็จปุ๊บเนี่ยลานิญาเขาจะกลับมาอีกทีหนึ่งเนี่ยแรงๆเลยนะครับตามคาดการณ์นี้คือสองห้าเจ็ดสามนั่นหมายว่าสี่ปี
อ๋อ
คนเชียงใหม่เชียงรายเป็นโอกาสดีที่ท่านจะต้องทำตัวนี้ถ้าท่านไม่ทำตัวนี้แล้วแน่นอนท่านจะทำไม่ทันแล้วนะครับ
อ๋อ ฮะฮะฮะอ๋อคืออาจารย์บอกว่าปีหน้าสถานการณ์จะไม่หนักเท่ากับปีนี้แล้วก็จะเว้นไปประมาณสัก
ครับ ถูกต้อง
สองสาม ปี อีกทีหนึ่งจะกลับมาหนักๆเหมือนกับปีนี้ปี
ถูกต้อง
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
ถูกต้องใช่ครับ
โอ้เพราะฉะนั้นก็ก็เลยมีเวลาตรงนี้ในการที่จะไปฟื้นฟูหาแนวทางอะไรป้องกันต่างๆแบบระยะยาว
ถูกต้องถูกต้องเหมือน
จะได้ไม่เจอผลกระทบแบบปีนี้อีกถูกไหมฮะอาจารย์
ถูกต้องใช่เหมือนกับยกตัวอย่างแม่สายครับคุณเจตคุณเดชา
อ๋อ ครับครับ ฮะ
ค่ะ
เราบอกเราปล่อยให้แม่สายอยู่อย่างนี้ไม่ได้
ครับ
ถูกไหมเพราะเป็นไปไม่ได้เลยที่แม่สายจะยังอยู่ที่เดิมเราก็ต้องขยับแม่สายออกมานะออกให้ห่างจากแม่น้ำนะครับสร้างสาโพกขั้นพื้นฐานนะครับ สามสี่ ปีเนี่ยนะครับ ใส่งบประมาณไปนะครับแล้วค่อยๆ หากลยุทธ์ในการค่อยๆย้ายมาอยู่ สถานที่ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาก็อยู่ใกล้ๆกันแหละแต่ว่าปลอดภัยกว่าแล้วที่เดิมก็เป็นที่ให้น้ำอยู่อย่างเงี้ยนี่คือแนวคิดในเชิงของถ้าจะให้เขายั่งยืนนะครับแต่ถ้าบอกว่าเพียงแค่เอาโคลนออกแล้วก็เอาน้ำล้างแล้วกลับไปอยู่ มันมาอีกเราก็
อืม
ค่ะ
ต้องจ่ายอีกสามหมื่นล้าน
อ๋อ
สองหมื่นล้าน
ครับ
นะอันนี้มันเป็นสิ่งที่สี่ปีตรงนี้ท่านต้องตัดสินใจตรงนี้
อืม
นะครับจะทำยังไงนะครับ
อืม
คือตอนนี้เนี่ยเชียงรายก็ยังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูด้วยนะคะแล้วก็ก็อาจจะต้องใช้เวลาอย่างที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่มีเวลาเกือบเกือบสี่ปีตรงนี้ค่ะแต่ว่าถ้าในในเบื้องต้นนะคะในมุมของประชาชนเองอะค่ะสถานการณ์ที่เราจะต้องรับมือที่แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมันอาจจะไม่เหมือนกันเลยในแต่ละปีอะค่ะเราควรจะต้องให้ความรู้กับประชาชนเพิ่มเติมไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิธีการอพยพจุดที่เป็นจุดไม่เสี่ยงอะไรต่างๆเหล่านี้รวมไปถึงจริงๆแล้วเด็กนักเรียนด้วยอะค่ะก็ควรจะมีความรู้เพิ่มเติมในเรื่องนี้อะค่ะ
ครับผม ครับมีความจำเป็นครับคือขณะนี้เองเนี่ยปัญหาใหญ่ที่เราเจอขณะนี้คือ เรามีแผนแม่บทที่เขียนไว้นะครับ
ค่ะ
ว่าอะไรบ้าง แต่พอไปในลงพื้นที่ปั๊บเนี่ยหนึ่งเชียงรายเนี่ยขาดการซักซ้อมอย่างมี สำคัญเลยเพราะผมไปดูแล้วเชียงรายซ้อมอพยพ
ค่ะ
ปีล่าสุดคือ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เห็นไหมแสดงเห็นว่า
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลืมไปหมดแล้ว ใช่ไหมลืมไปหมดแล้วว่าหน้าที่ใครมีอะไรบ้างฟังก์ชันเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาบูรณาการในเชียงรายเองนะทุกภารกิจที่เกี่ยวข้องนะครับต้องบูรณาการในพื้นที่ เนี่ยสำคัญมากเลยต้องบูรณาการในพื้นที่นั่นหมายถึงว่าเจ้าภาพก็คืออบจ
ครับ
มันหนีไม่พ้นใครแล้วครับต้องอบจ
ค่ะ
อา
นั้นจะทำไงให้อบจเขาทำเรื่องนี้ นี่แหละเป็นประเด็นเพราะฉะนั้นขณะนี้เองผมคิดว่ารัฐบาลก็ต้องใส่ไปก่อนใส่งบประมาณไปนะแล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่า
อืม
ปีหน้าจะเป็นยังไงปีสองจะเป็นปีสามไงเขาต้องทำได้ นะถ้าเขาทำไม่ได้มันมีงบประมาณกำหนดไง นะครับมีกำหนดตรงเนี้ยไม่อย่างนั้นแล้วเราบอกว่าแม่สายจะต้องฟื้นฟูให้จบภายในสิ้นเดือนนี้นะผมเห็นตามที่หลายท่านในรัฐบาลได้บอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับถ้าสิ้นเดือนมันจะไปฟื้นฟูได้ยังไงถูกไหมฮะมันใช้เวลานะวันนี้เราก็ได้คุยกับภาคประชาสังคมนะฮะที่สำนักนวัตกรรมแห่งชาติมีชาวเชียงรายมามากเลยเขาใช้เวลาเขาบอกว่าอย่างต่ำสิบสองเดือนเขาพูดเลย
ค่ะ
เห็นไหมนั่นคือท้องถิ่นเขาคิดว่าเขาทำได้สิบสองเดือน แสดงเห็นว่าเขาต้องการความช่วยเหลือแน่ๆแหละนะครับว่า
ครับ
จะทำให้เขาฟื้นฟูมากลับมาเหมือนเดิมได้ยังไงแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมเรียนข้างต้นว่า เราฟื้นฟูระยะสั้นแต่เรื่องระยะกลางและยาวจำเป็นไหมจำเป็นครับเพราะว่าตราบใดที่เรายังอยู่อย่างนั้นอยู่เขามาอีกแน่
ครับ ฮะ
นะครับเขามาอีกแล้วเราก็จะ สิ้นงบประมาณไปอีกนะครับอันนี้มันสำคัญครับผม
ครับ โอ้ วันนี้ชัดเจนเลยนะครับ ได้ฟังมุมมองการวิเคราะห์หลายด้านจากอาจารย์เสรีนะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ